สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกันอยู่ข้างบ้านคือเก่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้ว อยู่บ้านสาวหล้าหกโมงยังบ่ทันได้ค่ำเด้อพี่น้อง <laughs> หากะมาแต่นาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวหล้าก็เลยอยาก มา อ่านคอมเมนต์ที่ เอฟ ซี ให้พี่น้องฟังเนาะ หลังจากที่สลาได้ลงคลิปอ่า สลาบอกว่า บ่มีประเทศใด ฮักคนลาวเท่ากับประเทศไทยอีกแล้วเนาะพี่น้อง อ่าสลาลงคลิปไปกระทั่งพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ให้ความตอบรับดีดีเนาะพี่น้องแบบเขามาคอมเมนต์ถล่มทลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ย้อนว่าคนไทยเป็นแบบนี้แหละพี่น้องถึงเฮ็ดให้ หลายๆประเทศฮักเนาะพี่น้องเนาะ รวมทั้งประเทศลาวเนาะ รวมทั้งสลาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสลาสิอ่านคอมเมนต์ให้พี่น้องฟังเนาะว่า พ่อแม่ เอฟ ซี มาแสดงความคิดเห็น ในคลิปสลาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพราะว่าคนไทยเป็นแบบนี้นี่แหละ ถึงทำให้คนไทยเป็นที่จดจำของชาวโลก มาพี่น้อง เดี๋ยวสลาสิเริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกเนาะพี่น้องเนาะ แบบ สลาน่ะสิเป็นคนที่มักอ่านคอมเมนต์และก็มักตอบคอมเมนต์ที่สุดเนาะพี่น้อง สลาอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องเพราะว่าสลามีความรู้สึกว่าทุกคอมเมนต์น่ะคือกำลังใจของสลาเนาะแบบ กำลังใจที่เฮ็ดให้สลาแบบอ่าอยากเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะสลาก็เป็นคนที่ อยากฮู้ความรู้สึกของพี่น้อง เอฟ ซี เนาะว่าสลาลงคลิปไปนี่พี่น้อง เอฟ ซี รู้สึกแบบใดมีความคิดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ มา เดี๋ยวมาเริ่มเริ่มต้นจากคอมเมนต์แรกเนาะพี่น้องอ่าสลาก็บ่ได้อ่านอ่านทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องสลาก็สิอ่านบางคอมเมนต์เนาะพี่น้องแต่บอกได้เลยว่า อ่า อบอุ่นหัวใจเนาะ พอได้อ่านอ่านแล้วแล้วก็อ่านไปนำยิ้มไปนำหั้นนะพี่น้อง แบบว่า มีความสุขหั้นนะพี่น้องในสิ่งที่พ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นแบบว่าคอมเมนต์มาหั้นนะ อ่าในอัน ต้นคลิปที่สลาหัวข้อคลิปที่สลาลงไปสลาสิเขียนประมาณว่าไม่มีประเทศไหนในโลกใบนี้รักคนลาวเท่าประเทศไทยอีกแล้ว ไทยลาวพี่น้องกันสลาสิใส่หัวข้อคลิปนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็มี พี เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี เขามาคอมเมนต์สลาหลายเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเริ่มต้นจากคอมเมนต์เลยแรกเลยเนาะพูดกันเข้าใจไม่ต้องแปล สานสัมพันธ์ลาวไทยยืนยาวสลาก็ขอบคุณเพิ่นไปเนาะพี่น้องสลาขออภัยในบางคำเนาะถ้าหากสลาอ่านบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อบางคำสลาก็ บ่ได้แบบ อ่าภาษาไทยสลาก็บ่ได้แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ได้แต่บ่ถึงขนาดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าคำใดที่สลาออกเสียงบ่ชัดหรือว่าอ่านบ่ถูกสลาก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้เด้อพี่น้อง คอมเมนต์ที่สองเพิ่นบอกว่า ไทยลาวบรรพบุรุษบรรพบุรุษสายเลือดเดียวกันผมอายุหกสิบสามแล้ว ได้รับการสอนมาแต่เด็กๆรุ่นต่อรุ่นครับ แม่นเด้พี่น้องอ่าคำว่าไทยลาวเป็นพี่น้องกันเนี่ยค่ะสาวหล้าเกิดมากอะได้ยินเด้คำว่า อ่า ไทยกับลาวเป็นพี่น้องกันเนาะพี่น้อง อ่า อ่านต่อเลยเนาะพี่น้องน้องค่ะน้องครับสาวหล้าสาวหล้าก็ขอบคุณเพิ่นเนาะ สาวหล้าสิขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็สาวหล้าสิเป็นคนตอบเองทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องสาวหล้าบ่ได้ตั้งแบบอัตโนมัติแต่อย่างใดเนาะสาวหล้าสิตอบเองทุกคอมเมนต์พิมพ์เองทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้อง ต่อเนาะพี่น้องที่จริงคนไทยกะฮัก และให้เกียรติกับพี่น้องร่วม อาเซียนทุกชาติ ล่ะครับแม้กระทั่งชาวกัมพูชา ก็เข้ามาทำงานหาเงินกันไป อ่าอันนี้สลากะเชื่อเด้พี่น้องเพราะว่าถ้าหากว่า บ่ให้เกียรติบ่อ่า อันนี้ถูกชาติน่ะก็คือสิบ่มีอันหลายชาติเขาไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะพี่น้อง แล้วก็คอมเมนต์ต่อไป มาแล้วให้เป็นคนดี นะ สงสารคนไทยบ้างตกงานก็มีมากแต่เราก็เป็นพี่น้องกันนะว่าซั่น เพิ่นบอกว่ามาแล้วก็อย่าสร้างความวุ่นวายเนาะสิประมาณนี้มาแล้วก็อย่าสร้างความวุ่นวายให้แก่คนไทยเนาะ อ่าคนที่บ่มีงานเฮ็ดก็หลายหั้นนะพี่น้องคนใดที่มีโอกาสเข้ามาก็พากันแบบว่ารักษาความดีไว้อิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องสละก็ขอบคุณเพิ่นไปเนาะพี่น้อง ทุกๆประเทศทุกชนชั้นมีคนดีและคนไม่ดี ปะปนกันอยู่คนมีอคติก็มีขอแต่เรารู้จักแยกแยะคนไหน ที่มีอคติเราก็ปล่อยเขาไป อ่าประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องสละก็ยืนยันว่า คนในโลกใบนี้ทุกประเทศเนาะสิมีทั้งคนดีแล้วก็คนบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะอ่าคนใดที่ดีเฮาก็สานสัมพันธ์ต่อนะพี่น้องคนใดบ่ดีเฮาก็ปล่อยเขาไปคืออย่าง พี เอฟ ซี เพิ่นเว้าหั้นแหละพี่น้องเนาะ อ่าคนไทยมีเชื้อสายลาวคือคนกลุ่มใหญ่ที่สุดในประเทศ บ่ต้องแปลกใจที่คนไทยจะบอกว่าไทยลาวคือพี่น้องกัน อ่าให้ฮักแพงกันเด้อสาวหล้าข้อยกะคนหนึ่งที่มีเชื้อสายลาว นี่แหละพี่น้อง ก็ย้อนเอาแบบนี้แหละถึงใส่เข้ามาผูกพันกับพี่น้องชาวไทยเนาะ แบบว่าเขาเจ้าก็มีเชื้อสายลาวอิหยังแบบนี้นะพี่น้องสละแบบ อ่าอบอุ่นหัวใจเด้พี่น้องอันนี้เว้าแบบ ออกจากใจเด้แบบอบอุ่นนะนะแบบ อบอุ่นหัวใจแห้งเนาะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นก็บอกว่า เอฟ ซี Thailand เพิ่นว่าเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนลาวทุกคน มาทำงานประเทศไทยร่ำรวยเงินทอง ทั่วหน้าทุกคนสู้ๆนะว่าซั่นเพิ่นก็แบบ อ่า เป็น เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็มาให้กำลังใจเพิ่นบอกว่าคนลาวเขามาเฮ็ดงานอยู่ไทยก็พากันตั้ง อ่า ตั้งใจทำมาหากิน เก็บเงินเก็บทองให้รวยๆกันทุกคนเด้อเพิ่นว่าก็สาธุ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งก็คนเวียดนามไงที่รักคนลาวมากที่สุดผู้นำประเทศลาวยังประกาศว่าเวียดนามเป็นเมืองพี่เมืองน้องส่วนไทยเป็น โจรสยามเด้เพิ่นว่า อืม คอมเมนต์นี่ค่ะสาวหล้ากะใส่คำว่า มันแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะอ่า คืออย่างสาวหล้าเว้าหั้นแหละ คำว่า ภาครัฐบาลก็เป็นส่วนของเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะส่วนพวกสาวหล้านี่เป็นประชาชนเนาะสาวหล้าสิผูกพันกับคนไทยแล้วก็มีมีอ่ะไมตรีที่ดีกับคนไทยหลายกว่าเนาะพี่น้องเพราะว่าตั้งแต่สาวหล้าเกิดมาเนี่ยสาวหล้าก็ อ่าสัมผัสกับคำว่าไทยอยู่ตลอดเวลานะ ก็เลยว่าสาวหล้ามีความรู้สึกว่าสาวหล้าอยากเป็นพี่น้องกับอ่าฝั่งไทยเนาะการเว้าจาเฮาก็รู้เรื่องหั้นนะพี่น้องอ่าการอยู่การกินอิหยังเฮาก็คล้ายๆกันหั้นนะสาวหล้าก็เลยมีความรู้สึกว่า สาวหล้าว่าสาวหล้าเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยพู้นเด้เพราะว่าทางฝั่งเวียดนามน่ะสาวหล้าบ่ฟังเขาบ่รู้เรื่องเลยเนาะจักแม่นเขาเว้าอิหยังสาวหล้าก็บ่รู้เรื่องนำเขาเจ้าหั้นนะพี่น้องแต่ถามว่า มีไมตรีดีที่ดีต่อกันหามันก็ดีเนาะพี่น้องเนาะอ่าทุกประเทศทุกคนอยู่ทุกประเทศทั่วโลกหั้นนะพี่น้องอ่าเฮาสร้างไมตรีที่ดีต่อกันก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ในความรู้สึกส่วนตัวนี่สาวหล้าแบบมีความผูกพันกับคนไทยหลายกว่าเด้อ อ่าแล้วก็คอมเมนต์ต่อไปเนาะเพิ่นบอกว่าใช่ เราคือเผ่าพันธุ์เดียวกันว่าอ่าใช้คำว่า เราคือเผ่าเผ่าพันธุ์เดียวกันเราคือพี่น้องกันนี่แบบค่อนข้างสิหลายเด้พี่น้อง อันนี้บอกความจริงเนาะสาวหล้าแบบอ่านแล้วสาวหล้าแบบมีความสุขอะนะมีความแบบดีใจเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์หนึ่งเนาะพี่น้อง อ่า เป็นเรื่องจริงที่ประเทศไทยจะหวังดีต่อสปป.ลาวเสมอเพราะเราเป็นบ้านพี่เมืองน้อง แต่ทุกอย่างต้องไปตามความถูกต้องผิดว่าตามว่าไปตามผิดว่าไปตาม ถูก หลับหูหลับตาเข้าข้างอย่างเดียวประเทศไทยจะ ให้ความสำคัญกับคนลาวเหมือนคนในครอบครัวเห็นบ่พี่น้องเหมือนคนในครอบครัว ส่วนส่วนเรื่องการทะเลาะกันตามสื่อโซเชียลมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล ให้มองว่าครอบครัวหนึ่ง พี่น้องก็ต้อง ทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ขอให้รับฟังเฉพาะเจตนา อาจจะมีถ้อยคำรุนแรงแต่เนื้อหาเจตนาคือ ความหวังดี นี่แหละพี่น้อง ใช้คำว่า อ่าคิดว่าคนลาวเนี่ยเป็นครอบครัวเนาะ อ่าคืออย่างเรื่องทะเลาะกันในโซเชียลหั้นนะพี่น้องสาวหล้าก็ อยากใช้คำว่ามันหลายคนก็หลายคิดหั้นนะพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่สามารถสิไปแบบ อ่าบอกให้คนหลายๆคนมาคิดคือเฮาได้เนาะพี่น้องอ่าคืออย่างครอบครัวสาวหล้านี่พวกสาวหล้าสิเสพข่าวไทยสิเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไทยหั้นนะพวกสาวหล้าก็ซึมซับกับคำว่าไทยหั้นนะเว้าง่ายๆสาวหล้าเลือกเชื่อในสิ่งที่สาวหล้าเห็นเนาะพี่น้องคืออย่างสาวหล้าเว้าออกไป ทุกคำก็คือออกมาจากใจเนาะพี่น้องว่า สาวหล้ามีความรู้สึกดีสาวหล้ามีความรู้สึกแบบผูกพันกับฝั่งไทยเนาะสาวหล้าก็สิเว้าออกไปแบบนี้หั้นนะพี่น้องถึงสิหลายๆคลิปสิเป็นคลิปใดก็ช่างสาวหล้าก็สิเว้าประมาณนี้เนาะพี่น้องอ่าถ้าหากว่าเว้าถึงประเทศไทยก็คือมีแต่เรื่องราวดีๆมีแต่ความจำดีๆเนาะเกี่ยวกับประเทศไทยสาวหล้าก็สิประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง คืออย่างพี่ เอฟ ซี คนนี้เว้าหั้นแหละสาวหล้าแบบ อ่าฟังแล้วรู้สึกว่า อ่าแนวใดรู้สึกแบบว่าดีหั้นนะในสิ่งที่เพิ่นเว้าเพิ่นก็แยกแยะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าแยกแยะในสิ่งที่อ่าผิดถูกชั่วดีอิหยังเพิ่นแบบนี้หั้นนะแต่ละคนก็ความคิดบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ความอ่าคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกยินดีต้อนรับสาวหล้าสู่ประเทศไทยทุกเวลาทุกวินาทีเด้อเพิ่นว่า ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ยินดีต้อนรับสาวหล้าเนาะ ถ้าหากว่าสาวหล้ามีโอกาสสาวหล้าสิกลับไปแน่นอนเนาะพี่น้องเพราะว่าประเทศไทยสาวหล้าก็ เว้าได้เต็มปากว่าเป็นบ้านหลังที่สองของสาวหล้าเนาะเป็นบ้านหลังที่สองที่อบอุ่นที่สุดเนาะเฮ็ดให้สาวหล้ามีชีวิตที่ดีทุกมื้อนี้ก็คือบ้านหลังที่สองเด้พี่น้องสาวหล้าบ่เคยลืมเนาะพี่น้องหากสาวหล้ามีโอกาสสาวหล้ากลับไปแน่นอนเนาะอาจสิกลับไปเที่ยวถึงสิบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็อาจสิกลับไปเที่ยวเนาะพี่น้องคืออย่างสาวหล้าเว้าหั้นแหละแบบอ่าบ่ได้กลับไปเฮ็ดงานได้กลับแค่ไปเหยียบแผ่นดินไทยสาวหล้าก็มีความสุขแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเว้าออกมาจากใจแหละเนาะ อ่าแล้วคอมเมนต์ต่อมา เวลาที่คนไทยพูดถึงคนพม่าไม่มีคำสร้อยเวลาที่คนไทยพูดถึงคนเขมรไม่มีคำสร้อยเวลาคนไทย พูดถึงคนลาวจะมีคำสร้อยอยู่เสมอ ไทยลาวพี่น้องกัน เห็นบ่พี่น้อง บ่ให้สาวหล้าแบบอินไปทางใดหั้นนะ สาวหล้าบอกตามตรงนะว่าสาวหล้าอินสาวหล้าอินกับคำว่าไทยลาวพี่น้องกันเนาะพี่น้อง แบบว่ามีแต่ความรู้สึกดีๆหั้นนะเว้าความซื่อนะอ่าคืออย่างพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มากอะแทบสิเป็นอ่า เสียงเดียวกันเนาะว่าไทยลาวเป็นพี่น้องกันรู้สึกดีกับคนลาวรู้สึกฮักคนลาวหั้นนะพี่น้อง อันนี้อะแค่สาวหล้าอ่าแคปมาเป็นบางส่วนเด้อ่าถ้าหากสาวหล้าแคปมาเบิดเนี่ยบอกเลยว่าอ่าเป็นชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ แบบสาวหล้าอันแคปเอาในบางส่วนแล้วก็ทุกคอมเมนต์มีแต่คอมเมนต์ดีๆเนาะพี่น้องเนาะอ่านแล้วแบบยิ้มไปนำแบบมีความสุขไปนำอะนะพี่น้อง ต่ออีกคอมเมนต์หนึ่งเนาะพี่น้องป้า รักคนลาวทุกคน ค่ะมีความผูกพันกับคนลาวมาเนิ่นนานแล้วถามว่าทำไมคนไทยถึงมีความสนิทสนม กับคนลาวก็เพราะว่าลาวกับไทยมีความ คุ้นเคยกับคนลาว มีความผูกพันกับคนลาวมา มามากที่สุด รองลงมาก็คือพม่า และรองลงมาก็คือเขมร แต่เขมรยังไม่มีความสำคัญเท่าที่ควร เพราะว่าเขมรทำนิสัยไม่ดีต่อคนไทยสร้างปัญหาให้ประเทศไทยตลอดเวลาเขมรไม่น่ารักเลย ขอบคุณคุณป้าหลายๆเนาะพี่น้อง นี่แหละ อ่าสาวหล้าถึงใช้คำว่าสาวหล้าเขาไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอ่ะสาวหล้ามีความรู้สึกว่าสาวหล้ากลุ่มอ่ากลมกลืนน่ะนะใช้คำว่ากลมกลืนกับอ่าคนไทยเนาะอ่าแฮ่งเฮ็ดงานกับคนอีสานแฮ่งมีความรู้สึกว่าเฮ็ดงานกับคนบ้านเดียวกันน่ะนะพี่น้องแบบคล้ายๆแบบการเว้ากันจาเฮาคือกันเลยหั้นนะอ่าเฮาสามารถคุยกันได้เฮาสามารถเว้าถึงอ่าครอบครัวได้หั้นนะเอออยู่บ้านอันอ้ายเป็นแบบนี้อยู่บ้านน้องเป็นแบบนี้อยู่บ้านเอื้อยเป็นแบบนี้โอ้คล้ายคือกันเลยกินคือกันอิหยังแบบนี้แบบเว้านัวหัวม่วนนำกันหั้นนะพี่น้องสาวหล้าก็เลยมีความรู้สึกว่าสาวหล้าผูกพันเนาะอ่าสิบหกปีกับการอยู่ประเทศไทยสาวหล้าเฮ็ดงานกับคนไทยส่วนหลายเนาะพี่น้องอ่ากับอ่าเมียนมากับอ่ากัมพูชาเนี่ยสาวหล้าบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะพี่น้องแต่สาวหล้าสิเฮ็ดงานกับคนไทยนี่ส่วนหลายเนาะพี่น้องสาวหล้าก็เลยแบบซุ่มซึมซับกับคำว่าอ่าผูกพันน่ะนะมาค่อนข้างที่หลายเนาะพี่น้องเนาะอ่า ต่อเนาะพี่น้อง ไทยรักคนลาวแต่คนลาวเวียดอ่าแต่คนลาวรักเวียดไทยแค่เพื่อนบ้าน เวียดคือพี่น้อง ข้าวเม็ดหักผักเส้นเดียวก็ปันกันอ่าลาวจอมหักหลังรองเขมรอ่าคอมเมนต์นี่นะสาวหล้าก็บ่ขอออกความคิดเห็นหยังหลายเนาะพี่น้องคำว่าอ่าเป็นพี่น้องกับเวียดนามนี่อาจสิเป็นอยู่ในนามของรัฐบาลเด้อพี่น้องสาวหล้าก็เว้าแล้วเว้าอีกเนาะอ่าในคำว่าประชาชนน่ะนะเขาเจ้าแบบว่าอ่าผูกพันกับไทยหลายกว่าเนาะแล้วก็คำว่าหักหลังนี่ <laughs> สาวหล้าก็บ่อาจสิฮู้เนาะว่ามันคือเรื่องอ่าผู้ใหญ่หรือว่าเรื่องระหว่างประเทศสาวหล้าสิบ่อาจฮู้เนาะพี่น้องแต่บอกตามตรงนะอ่าระดับอ่าประชาชนนี่ระดับคืออย่างพวกพวกสาวหล้านี่บ่มีความคิดสิหักหลังแน่นอนเนาะพี่น้องเพราะว่าพวกสาวหล้าไปพึ่งพาประเทศไทยถึงมีถุงมือนี่หั้นนะบ่มีความคิดสิหักหลังมีแต่ความว่าปรารถนาดีเนาะมีแต่ความแบบว่าอ่าชมย่องย่อสรรเสริญเนาะมีแต่เรื่องดีๆเรื่องราวดีๆเนาะเกี่ยวกับประเทศไทยบ่มีความคิดอยากหักหลังเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็คอมเมนต์ต่อไปเนาะเราใช้ภาพแทนคำพูดเด้อพี่น้องเราจงสู้ๆไปกับความสะดวกสบายเพิ่นว่าก็คือแบบว่าอ่าประมาณว่าให้สละเบิ่งเบิ่งตัวจริงเนาะพี่น้องเนาะอ่าเบิ่งตัวจริงเบิ่งอ่าในสิ่งที่เป็นของมื้อนี้เนาะพี่น้องสละก็อ่าคิดว่าสละพยายามเข้าใจในสิ่งที่เป็นของมื้อนี้ค่อนข้างสิหลายเนาะพี่น้องเนาะ อ่า แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งรักพี่น้องชาวลาวครับ เราพี่เราพี่น้องกันครับว่าซั่นเห็นบ่พี่น้องค่อนข้างที่แบบมีแต่คำว่าพี่น้องเนาะสาวหล้าถึงแบบดีใจพี่น้องเลย อันนี้คือคอมเมนต์ทั้งเบิดที่สาวหล้าแคปมาเนาะพี่น้องนี่สาวหล้าก็แคปมาเป็นหนาเป็นหนาแบบนี้เลยเนาะพี่น้องสาวหล้าอ่านให้พี่น้องฟังก็คือว่าสาวหล้ามีความรู้สึกดีใจ อ่าสาวหล้าเฮ็ดคลิปออกไปแหละเฮ็ดให้พ่อแม่ เอฟ ซี แบบว่าเอ็นดูสาวหล้าหั้นนะอ่าในความเป็นลาวของสาวหล้าสาวหล้าก็อ่าเว้าในความอ่ะที่สาวหล้าเป็นลาวหั้นนะแต่ว่าสาวหล้าก็มีความรู้สึกว่าสาวหล้าฮักประเทศไทยเนาะแล้วก็ทั้งพ่อแม่ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยก็มีความรู้สึกดีกับสาวหล้าเนาะสาวหล้าก็ขอขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ฝั่งไทยหลายๆเด้อที่แบบว่าฮักคนลาวเนาะสาวหล้าก็ขอเป็นตัวแทนคนลาวหลายๆคนเนาะว่าอ่าคนลาวค่ะก็ฮักคนไทยบ่แพ้กันเนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยก็คือประเทศอ่าที่ให้โอกาสคนลาวหลายๆคนเนาะแล้วก็เป็นบ้านหลังที่สองที่อบอุ่นที่สุดเนาะพี่น้อง มีความดีใจเนาะปลาบปลื้มเนาะพี่น้องแบบดีใจแบบบอกบ่ถูกนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ <laughs> ค่อยค่ำลงแลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะสาวหล้าก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าแน่สบายดี สวัสดีค่ะ